วันนี้ก็ <coughs> คุณยาย มากินหญ้าในป่านะครับ นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะขอขอบคุณแม่ๆนะครับท่านผู้ชมนะครับท่านชมคลิปนี้แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสับตะไคร้ให้ด้วยนะครับ คุณยายก็มาลง อาบน้ำเสร็จขึ้นมากินหญ้าเล็มหญ้านะครับหญ้าอ่อนๆนะครับเพื่อจะคุณยายได้ทานง่ายนะครับกินง่ายนะครับ สำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณท่านผู้ชม นะครับที่เข้าชมคลิปนี้นะครับ ก็ยาก็ไม่มีนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นที่ อ่า เป็นคะนานะครับที่เขาปลูกเขาเขา ดำนานะครับนี่นะครับ นะครับเป็นที่ดำนาเขานะครับ เพื่อจะคุณยายได้ทะมากิน บนคะนาที่ เขาดำนาไว้นะก็เขียวนะครับก็ซึ่งเขาสูบน้ำใส่ก็เลย ตรงคะนาตรงนี้ชุ่มชื่นนะครับเลยหญ้าเกิดใหม่นะครับ คุณยายก็คุณยายก็ชอบกินหญ้าอ่อนๆอย่างนี้นะครับมามามาเบนมา เบนมาเบนมาถอย เบิ้งนะเบิ้งจะไปนะตกหลุมเนี่ยนะ มา ครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์สับตะไคร้ให้ด้วยนะครับ กดติดตามให้กันแน่เบิ้งเบิ้ง จะไปกินข้าวเขาทำไมน่ะเบนมา มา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  เบนหมุนมา มามาเบนมา มาเนี่ยนี่ไหมหมุนมา เออเฮา ถอยถอย ถอยยายถอย ถอยหมดแล้วถอย อืม ถอย ไปฮะ ฮะ ครับวันนี้ก็ สำหรับวันนี้ห้านาทีนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามสับตะไคร้ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ ครับสวัสดีครับ